เคยมีคนกล่าวไว้ว่า อนาคตที่ดีตัวเราเป็นคนกำหนด ใช่อยู่ที่โชคชะตา หากเป้าหมายในชีวิตคุณ คือความร่ำรวย มีบ้าน มีรถ มีคนรัก มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศ เรามีเป้าหมายเดียวกัน ข่าวดี ผลิตภัณฑ์ความงาม Neon เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่าย เข้าร่วมทีม มาสร้างประสบการณ์ดีๆ และเติบโตไปพร้อมกัน กับทีมอาลาโน เรามีทีมที่แข็งแกร่ง พร้อมสอนงานทุกขั้นตอน โดยผลิตภัณฑ์ความงาม Neon โดดเด่นด้านความขาว ใส ของผิวหน้าและผิวกาย ได้มาตรฐานระดับสากล ใช้วัตถุดิบนำเข้าจากต่างประเทศ ขายง่ายและกำไรดี อย่าปิดกั้นความสามารถในตัวคุณ ปลุกมันขึ้นมา และทำอย่างจริงจัง ความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกล สนใจสมัครเข้าร่วมทีม อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปไขว่คว้าโอกาสนั้น และชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป